เซตสุดคุ้มเพียงหลักหมื่นก็สามารถสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองได้ ภายในเซตประกอบไปด้วยเครื่องพิมพ์ L หนึ่งพันสามร้อย ที่มาพร้อมกับหมึกกันน้ำ ซี เอ็ม วาย เค ทนแดด กันน้ำ กันฝน
สามารถพิมพ์งานได้ถึงขนาด เอ สาม บวก หรือขนาด สิบสองจุดหกคูณสิบเก้า และ สิบสามคูณสิบเก้า ค่ะ
และในสีหนึ่งเซตพิมพ์งานได้ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย แผ่น และมาพร้อมกับ ตัวนี้เลยค่ะ เครื่องตัดไดคัตสติกเกอร์ Bascocut รุ่น เอ็ม ซี สามห้าศูนย์ คิว หน้ากว้าง สามสิบสาม เซนติเมตร มีระบบเซ็นเซอร์ดูดวัสดุอัตโนมัติ ตัดงานได้อย่างแม่นยำ เพราะมีระบบกล้อง ซี ซี ดี ที่ช่วยหาค่า mark อัตโนมัติค่ะ
รองรับระบบปฏิบัติการ Windows และสั่งตัดงานผ่านโปรแกรม SignMaster ค่ะ ในเซ็ตเราแถม อะแดปเตอร์ สาย ยู เอส บี หัวจับใบมีด ใบมีดสำหรับตัด ปากกาสำหรับวาด และแผ่นโปรแกรม SignMaster ค่ะ
และในส่วนของสติกเกอร์นะคะ ทาง คิว พี ก็มีจัดจำหน่ายเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ พี พี ขาวเงา สติกเกอร์ พี พี ขาวด้าน สติกเกอร์ พี พี ใส วัสดุงานพิมพ์ดิจิตอลฉลากสินค้า วัสดุงานป้าย และวัสดุสื่อสิ่งพิมพ์ทุกชนิดค่ะ และหากลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถนำไฟล์งานเข้ามา test เครื่องที่โชว์รูมได้นะคะ โชว์รูมของเราตั้งอยู่ที่ซอยสายไหม สี่สิบสาม หรือต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางท้ายคลิปเลยค่ะ